วันนี้ตะมอกพามาวัดภูหลวงอีกรอบนะครับ นี่มาดู กระถาง ปลูกต้นไม้นะครับ แต่พระอาจารย์ ท่านจะเอาปลูกเป็นดอกบัวนะครับ เป็นกระถางบัวนะครับ มี FC ท่าน สั่งมาให้นะครับ นี่เยอะมากเลยนะครับ คู่ละห้า ห้าร้อยนะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยครับ อันละห้าร้อยนะครับ แต่คู่เล็กนี่ จะสองร้อยห้าสิบนะครับ คู่เล็กสองร้อยห้าสิบอันคู่ใหญ่ๆนั่นเป็น คู่ละห้าร้อยนะครับ เป็นอันนะครับ เป็นอันแบบนี้นะครับ อันละห้าร้อยกระถางชุดแบบนี้นะครับห้าร้อยนะครับ แต่ชุดเล็กนี่สองร้อยห้าสิบนะครับ สั่งมาหลายนะครับ พระอาจารย์ท่านบอกว่าท่านจะตั้งตาม บริเวณเสาข้างนอกนะครับ เสาข้างนอกทุกเสาเลย ตั้งข้างนอกนะครับ แล้วก็เอาบัวมาปลูกนะครับ ไม่รู้ครบทุกเสาหรือเปล่านะครับ เสาข้างนอกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบยี่สิบอ๋อเป็นยี่สิบ สามหกเก้าสิบสองสิบห้าสิบแปดยี่สิบโอ้พอครับพอ ท่านจะตั้งข้างนอกบริเวณข้างนอกนะครับ นี่ครับสวยครับ สั่งมาจากโคราชนะครับอำเภอด่านเกวียนนะครับ FC ท่านสั่งมาให้นะครับ นี่เห็นไหม และนี่ก็เป็น พระประธานนะครับ พระประธานองค์ใหญ่นะครับ นี่ก็เป็น พระแก้วมรกตนะครับ พระแก้วมรกต ที่ FC นำมาถวายนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก นี่นะครับ เดี๋ยว อาจารย์ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะย้ายนะครับ ย้ายไปไว้ไว้ฝั่งโน้นนะครับ ไว้ข้างหลังๆไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าให้จะให้พระประธานอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ย้าย ย้ายองค์นั้นมาไว้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ย้าย ย้ายองค์นี้ไปไว้ข้างโน้นสลับกันนะครับ สลับที่กันแต่ต้องถอยถอยหลังออกจากพระประธานหน่อยหนึ่งให้พระประธานอยู่ข้างหน้านะครับ นี่เห็นไหม ทำความสะอาดนะครับ ถ้าผมมา วันไหนผมเห็นขี้ฝุ่นจับผมก็จะทำความสะอาดนะครับ มาได้นะครับ มาเที่ยวได้นะครับ สวยอลังการครับอลังการ นี่ดูสิครับ กระถางปลูกดอกบัวนะครับ พระอาจารย์ท่านจะปลูกดอกบัว บริเวณวัดนะครับ บริเวณวัด อันนี้ก็เป็นต้นไม้ ผมไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรนะครับนี่นี่ พระอาจารย์ท่านท่านนำมาเรียงไว้ข้างนอกนะครับนี่เห็นไหม สวยครับเยอะมาก นี่ นู่นสุดแถวเลยครับสุดแถวเลย ถึงนู่นเลยครับถึงนู่นเลยสุดแถวเลย อันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ระบบเก็บไฟนะครับ ถ้าไม่มีไม่มีแสงแดดหน้าฝนฝนตกก็จะใช้ใช้ได้นะครับก็ใช้ระบบเก็บไฟนะครับ ไม่เหมือนอยู่ในบ้านนะครับอยู่ในบ้านเป็นใน ระบบแสงแดดอย่างเดียวถ้าแดดไม่ออก มันจะไม่ ระบบน้ำประปาจะไม่ทำงานนะครับ มันไม่ใช่แบบนี้นะครับแบบนี้มัน ถึงไม่มีแดดก็จะทำงานตลอดนะครับ นี่เห็นไหมสวยงามครับสวยงามนี่ข้างหลังนะครับข้างหลัง FC ท่านไหนสนใจอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับมาชมความสวยงามมากราบไหว้บูชาได้นะครับ นี่บริเวณข้างหลังครับ นี่ ดูแท่นดิครับแท่นสวยงามนะครับ เราจะไม่เอาปูนนะครับพระอาจารย์ท่านไม่ชอบปูนนะครับก็บอก ขัดเงาอย่างดีครับสวยครับสวยดู นี่เห็นไหม นี่ เมื่อก่อนอยู่ตรงนู้นนะครับพระประธานอยู่ตรงนู้นตรง พระอาจารย์สมบัติท่านย้ายออกไปตรงก้อนหินนะครับเพราะให้เขาเขาปูพื้นพอเขาปูพื้นเสร็จท่านก็ย้ายย้ายเข้ามานะครับ นี่กว้างมากครับศาลานี่กว้างครับ ท่านใดอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับมาไม่ถูกเดี๋ยวเราจะมักจะพามานะครับมาถึงบ้านกกอกเราต้องต้องมาถูกครับ นี่เห็นไหม ของใหญ่นะครับของใหญ่ แต่มอกว่าจะเอาของอันนี้แหละ แขวนไว้แทนกระดิ่งนะครับเวลา ไลฟ์สดเวลา กระดิ่งไม่แจ้งเตือนนะครับของตัวนี้จะได้จะได้ดังนะครับเนาะจะเอาของนี้แหละ <laughs> หรือจะเอาอันนี้ดีนี่นี่ระฆังนี่นะครับเนาะ นี่นี่ เวลาไลฟ์สดจะได้ดังดังแทนกระดิ่งนะครับเนาะ ระฆังใหญ่ <laughs> กว้างครับเดินตรงนั้นก็เป็นที่พระอาจารย์ท่านถมดินนะครับ เมื่อก่อนเป็นป่ากล้วยนะครับดูสิขนาด ขนาดถมก็ยังยังขึ้นอยู่นะครับกล้วย ทนนะครับกล้วยทนแรงทนฝนนะครับ ส่วนนั้นก็เป็นบริเวณภูผาแอกนะครับ เห็นไหมวิวสวยครับวิวสวยบรรยากาศดีครับ นั่น ส่วนตัวนู้นก็เป็นภูผาเฮนะครับ นู้นแหละ เวลาผมไปจับอึ่งผมจะไปในวามข้างในนู่นแหละครับเดินเข้าไปประมาณสามกิโลนะครับเดินเข้าไปสองสามกิโลนะครับเดินเข้าไปข้างใน วามตรงนั้นนะครับ เพราะมันเป็นทางน้ำใหญ่นะครับ โอเคนะครับฝากติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนกกอกให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ